สถาบันแดนนี้มีชื่อ เรื่องลือมานานหนักหนา ท่ามะกาปุญสิริวิทยา แหล่งวิชาสร้างคนให้ก้าวไกล
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวรรณภา ตุการ
ดิฉันนางสาวสิริกัญญา ทองทองค่ะ
วันนี้พวกเราจะ
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่าน
ไปรู้จักกับโรงเรียนท่ามะกาปุญสิริวิทยา
ไปรู้จักกับโรงเรียนท่ามะกาปุญสิริวิทยา สถานศึกษาที่บ่มเพาะความรู้และให้ความอบอุ่นแก่นักเรียน
โรงเรียนท่ามะกาปุญสิริวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา ระดับตำบลขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี
สัญลักษณ์ของโรงเรียน ภูเขา หมายถึง ความมั่นคง แข็งแรง กังหัน หมายถึง ความเปลี่ยนแปลง การพัฒนา และความก้าวหน้า ทุ่งนา หมายถึง อาชีพหลักของคนในชุมชน รวงข้าว หมายถึง ความอ่อนน้อมถ่อมตนและความอุดมสมบูรณ์ รัศมีแห่งปัญญา หมายถึง ปัญญาความรู้ที่เป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน สีขาว หมายถึง ความบริสุทธิ์ สีม่วง หมายถึง ความอดทน
ต้นไม้ประจำโรงเรียนคือ ต้นเฟื่องฟ้าค่ะ คำขวัญของโรงเรียนคือ ความรู้ดี มีวินัย ภูมิใจทำดี อัตลักษณ์คือ ยิ้มง่าย ไหว้สวย
เอกลักษณ์ เกษตรผสมผสาน
ปัจจุบันมีผู้บริหารโรงเรียนคือ ดอกเตอร์ดิฐารัตน์ ลีวรางกูร
หัวหน้าบริหารงาน สี่ฝ่าย ได้แก่ หนึ่ง นายผดุงศักดิ์ ดอนโศก หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ สอง นายสง่ายน จันทเวช หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป สาม นางสาววราภรณ์ สารรัตน์ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ สี่ นางสาววรางคณา ศรีบุญเพ็ง หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล โรงเรียนท่ามะกาปุญสิริวิทยา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน เก้า ห้องเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสี่ คน
ด้านการจัดการเรียนรู้ ใช้หลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวน สี่ แผน ได้แก่
หนึ่ง แผนการเรียนวิทย์-คณิต สอง แผนการเรียนศิลปภาษา สาม แผนการเรียนส่งเสริมภาษาญี่ปุ่น สี่ แผนการเรียนส่งเสริมภาษาจีน มีแหล่งเรียนรู้ให้ศึกษาเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุด ห้องดนตรี ห้องพยาบาล สวนวิทยาศาสตร์ ฐานการเรียนรู้เกษตรพอเพียง
โรงเรียนท่ามะกาปุญสิริวิทยา ได้มีการปรับเปลี่ยนและพัฒนาโรงเรียนมาอย่างต่อเนื่อง เป็นการพัฒนานักเรียน พัฒนาคุณครู พัฒนาภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน และด้านอื่นๆ ตามศักยภาพเป็นลำดับ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากบุคลากร ชุมชน และนักเรียนในโรงเรียนท่ามะกาปุญสิริวิทยาทุกคนค่ะ
ด้านคุณภาพผู้เรียน ทางโรงเรียนสนับสนุนและส่งเสริมนักเรียนตามความสนใจและความถนัดในหลายด้าน ด้านวิชาการ ด้านกิจกรรมต่างๆ เช่น ดนตรี กีฬา และทักษะชีวิต ส่งผลให้นักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลในระดับเขตพื้นที่และระดับประเทศ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลเหรียญทอง สิบเจ็ด รางวัล รางวัลเหรียญเงิน เจ็ด รางวัล รางวัลเหรียญทองแดง ห้า รางวัล ได้เป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษาไปแข่งในระดับชาติ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ม หนึ่ง ถึง ม สาม เหรียญเงิน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย การแข่งขันท่องอาขยานทำนองเสนาะ ม หนึ่ง ถึง ม สาม เหรียญทองแดง กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ แข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ม หนึ่ง ถึง ม สาม เหรียญทองแดง นอกจากนี้ยังส่งเสริมด้านกีฬา ซึ่งนักเรียนได้เป็นตัวแทนนักกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ประเภทกระดานยืนพาย ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ประเภทผลัดชาย
ข่าวม่วงเตือนใจให้ประจักษ์
และด้านทักษะชีวิตให้นำไปใช้ต่อยอดอาชีพ เรียนรู้ผ่านกิจกรรม เช่น การปลูกต้นรักวันแม่ เก็บเกี่ยวรักแท้วันพ่อ
ทั้งหมดนี้เป็นการสะท้อนเอกลักษณ์
ทั้งหมดนี้เป็นการสะท้อนเอกลักษณ์ อัตลักษณ์พันธกิจ
พันธกิจ
และวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา
ตามบริบท
ตามบริบทที่ว่า
ภายในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนท่ามะกาปุญสิริวิทยา มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีความรู้
มีคุณธรรม ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข